ด้วยกิจวัตรประจำวันที่แสนเร่งรีบทำให้คนส่วนใหญ่ละเลยการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะสุขภาพระบบขับถ่าย เนสวีต้าเล็งเห็นถึงความสำคัญในจุดนี้ และอยากเชิญชวนให้ทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพระบบขับถ่าย เพราะเชื่อได้ว่าสุขภาพระบบขับถ่ายที่ดีนั้น ถือเป็นรากฐานสำคัญของการมีสุขภาพที่ดี ดังนั้นเนสวีต้าจึงได้จัดกิจกรรมพิเศษขึ้นในปีนี้ด้วยการเชิญชวนทุกๆคนมาร่วมการตรวจสุขภาพระบบขับถ่าย ได้ง่ายๆด้วยตัวของคุณเอง ซึ่งสามารถทำได้ผ่าน 2 ช่องทาง โดยผ่านทางแอปพลิเคชันตรวจสุขภาพระบบขับถ่าย ด้วยการตอบคำถามง่ายๆ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของคุณ ผ่านทาง Facebook ถ่ายยากเรื่องใหญ่ by Nesvita หรือ www.nesvita.co.th และผ่านทางบูธกิจกรรมของ Nesvita พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษ และหนังสือคู่มือร่วมเคล็ดไม่ลับ เพื่อวันที่โล่งสบายได้ตลอดทั้งปี ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำและอาคารสำนักงานชั้นนำทั่วไป โดยสามารถเช็คตารางบูธกิจกรรมได้ที่ www.nesvita.co.th ดื่ม Nesvita ทุกเช้า เพื่อการเริ่มต้นวันใหม่อย่างราบรื่นทุกวัน